ตอนที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ราชาฟ้าสายเลือดสุดยอด ท่านเจ้าเมืองฟีนิกซ์นี่นี่ จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลกางแขนออกและหยุดอยู่ตรงหน้าจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งอมตะ ร้องไห้และทำหน้าบูดบึ้ง อย่าโกรธไม่งั้นฉันจะตัดส่วนหนึ่งของฉัน แหล่งชีวิตและเพิ่มให้กับคุณอย่างไรก็ตามฉันยังเด็กอยู่ ไม่มีอะไร อัญญประกาศคู่ ผายลมตัดต้นตอแห่งชีวิต เจ้าคิดไม่ออกถ้าเจ้าตัดต้นตอแห่งชีวิตอย่าพูดถึงว่าจะต้องเสียเท่าไหร่เพราะการสูญเสีย เจ้าจะตกสู่บัลลังก์จักรพรรดิโดยตรง คุณคิดว่าความแข็งแกร่งของคุณแข็งแกร่งมากไหม คำราม จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลกล่าวด้วยใบหน้าขมขื่น ถ้าอย่างนั้นจะเป็นอย่างไร จักรพรรดิอสูรตายเกือบกระอักเลือดออกมาเต็มคำณเวลานี้เขาเป็นใบ้จริงๆที่กินเบอร์เบออรีนและเขาไม่รู้ว่ากำลังทรมานอยู่หรือเปล่า จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวไม่รู้ว่าจะพูดอะไรในตอนนี้ เขายังเป็นจักรพรรดิและแน่นอนว่าเขาเข้าใจสถานการณ์ที่สายเลือดของจักรพรรดิถูกตัดขาดไปสามในสิบและอายุของจักรพรรดิอสูรที่ยังไม่ตายนั้นไม่เด็กเกินไป แม้ว่าจะไม่มีสถานการณ์เช่นจักรพรรดิอสูรคริสตัลก็เหลือทนจริงๆแต่อายุของเขานั้นใกล้เคียงกับของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์เป็นเวลาที่เขาหวงแหนความมีชีวิตชีวาของตัวเองมากที่สุด จักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่มีใบหน้ามืดมน เขาเสียใจจริงใจจริงเขาไม่เคยคิดเลยว่าอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของเหมยกงจื่อจะมีอำนาจเหนือกว่าได้ขนาดนี้ เขาสามารถหลุดพ้นจากการปราบปรามความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของเขาและตัดแหล่งกำเนิดด้วยดาบของเขา ฆ่าให้สองคนนี้ยืนอยู่ตรงหน้าฉันจะฆ่ายังไงดีอย่างไรก็ตามการสูญเสียครั้งนี้ใหญ่เกินไปจริงๆแม้ว่าตระกูลฟินิกซ์ไฟอันเดสจะฟื้นตัวได้ดีที่สุดแต่ต้องใช้เวลานานเท่าใดจึงจะฟื้นตัวหลังจากกินแหล่งที่มาไปมากขนาดนี้จะฟื้นตัวได้หรือไม่เขาไม่รู้เลยไม่มีฟีนิกซ์ไฟอมตะใดที่เคยทำมาก่อน ในขณะนี้เสียงของฟีนิกซ์ก็สดใสขึ้นเรื่อยๆฉาบฟีนิกซ์นับไม่ถ้วนเริ่มควบแน่นหลังนายน้อยเมยอ กลายเป็นปีกฟีนิกซ์ขนาดใหญ่คู่หนึ่งที่ยื่นออกไปด้านหลังเธอ สะท้อนถึงเรือนร่างอันงามสง่ายิ่งงามสง่ายิ่งนัก ออร่าของเหมยกงจือนั้นเสถียรอย่างสมบูรณ์ในช่วงกลางของราชาอสูรและความแข็งแกร่งของเขาได้เพิ่มขึ้นสู่ระดับใหม่อย่างเห็นได้ชัด บนหน้าผากแสงและเงาของขนฟีนิกซ์ปรากฏขึ้น แอและมันก็เหมือนกับที่ปรากฏบนหน้าผากของจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่อมตะ ในขณะนี้รัศมีแปลกๆเล็ดลอดออกมาจากใต้เธอสีของรัศมีนั้นมีสีสันไม่ใช่สีแดงสีส้มสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าสีฟ้าและสีม่วงแต่เป็นสีทองสีเงินสีแดงสีขาวสีฟ้าสีดำและสีชมพูเจ็ดสีนี้สีสันและงดงาม อาณาจักรใหม่ นี่คือ ม่านตาของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวหดตัวในเวลานี้จักรพรรดิฟีนิกซ์คริสตัลและจักรพรรดิอมตะต่างก็เบิกตากว้างเพราะมีความรู้สึกอยู่ในจิตสำนึกในเวลาเดียวกัน ราชาฟ้าไม่ดีสายเลือดของเธอต้องพัฒนา จักรพรรดิปีศาจอมตะอุทานใบหน้าเต็มไปด้วยความตกใจและความโกรธก่อนหน้านี้ก็หายไป แน่นอนว่าวิวัฒนาการของสายเลือดเป็นสิ่งที่ดี แต่ก็ขึ้นอยู่กับระดับวิวัฒนาการของสายเลือดด้วย วิวัฒนาการของสายเลือดระดับต่ำเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับเชื้อชาติใดๆยกเว้นสายเลือดระดับที่หนึ่ง เพราะวิวัฒนาการของสายเลือดระดับที่หนึ่งเป็นระดับของสายเลือดสุดยอด อย่างไรก็ตามสายเลือดชั้นยอดไม่เป็นที่ยอมรับโดยโลกในทันทีเขาจะประสบกับฟันเฟืองและการประณามจากสวรรค์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ถังซานพบเมื่อเขาพัฒนาสายเลือดของเขา ดังนั้นในเวลานี้เมื่อจักรพรรดิหลายองค์พบว่าสายเลือดของงนเหมยกงจือกำลังจะวิวัฒนาการ พวกเขาจะไม่ซีดได้อย่างไร คนที่ค่อนข้างสงบคือจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ เพราะเขาได้เห็นสายเลือดสุดยอดในถังซานแล้ว และเคยประสบกับความสยองขวัญของสายเลือดสุดยอดเป็นการส่วนตัว แต่เห็นได้ชัดว่าเหมยกงจือไม่สามารถพัฒนาได้ในขณะนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในราชสำนักเมื่อมีวิวัฒนาการของสายเลือดที่ยอดเยี่ยม จะมีนิมิตมากมายแม้แต่จักรพรรดิก็ไม่สามารถผนึกมันได้ เพราะภัยพิบัตินั้นมาจากภายนอก โดยไม่ลังเลแม้แต่น้อยจักรพรรดิอสูรอมตะก็ไม่สนใจที่มาของตัวเอง ลมหายใจฟีนิกซ์อันเดดอันร้อนแรงและสัมผัสศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลังถูกปลดปล่อยออกมาโดยตรง และพวกมันก็พุ่งเข้าหาเหมยกงจือเพียงโดยการปราบปรามสายเลือดของเธอและป้องกันไม่ให้สายเลือดของนางพัฒนา เธอจะทำได้ไหม เป็นทางออกที่ดีที่สุดไม่เช่นนั้นอย่างน้อยความจริงที่ว่าเหมยกงจือมีสายเลือดฟีนิกซ์จะถูกเปิดเผยศาลบรรพบุรุษอนุญาตให้เธอสร้างวิวัฒนาการสายเลือดสุดยอดได้หรือไม่ ภัยพิบัติสามารถทนต่อมันได้หรือไม่ ปัญหานี้เป็นปัญหา ความผันผวนของสายเลือดที่ลุกเป็นไฟได้ระงับความสดใสที่มีสีสัน แยกออกจากโลกภายนอกและในขณะเดียวกันก็ระงับความผันผวนของสายเลือดของเหมยกงจือ จักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่คุ้นเคยกับสภาพร่างกายของเหมยกงจือมากที่สุด เพราะเขาเพิ่งช่วยให้เธอตื่นขึ้น จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของมันถูกรวมเข้ากับร่างของเหมยกงจือ แยกส่วนเชื่อมโยงระหว่างการเปลี่ยนแปลงของนกยูงและการเปลี่ยนแปลงอมตะ โดยแยกทั้งสองออกจากกันป้องกันไม่ให้เลือดหลอมรวมและวิวัฒนาการปรากฏขึ้น วัฒนาการปรากฏขึ้น จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลมองดูเขาอย่างกังวลใจ การฝึกฝนของเขาไม่ดีเท่ากับจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ และเขาไม่รู้เกี่ยวกับสถานะของเหมยกงจือมากพอ สามารถป้องกันได้จากด้านข้างของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ แต่ละคนปล่อยรัศมีเพื่อแยกสถานที่แห่งนี้ออกจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเต็มก่อนที่รัศมีสีสันสดใสที่เล็ดลอดออกมาจากเหมยกงจือจะค่อยๆจางหายไปและในขณะเดียวกันก็มีรัศมีของสายเลือดฟีนิกซ์ที่เขาเพิ่งตื่นขึ้น ใบหน้าของจักรพรรดิอสูรอมตะดูเหนื่อยล้า และเขาก็ถอนความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์และพลังสายเลือดของเขาออกไป อย่างไรก็ตามดวงตาของเขาไม่มีความโกรธมีเพียงดวงตาที่แปลกและซับซ้อน เจ้าแห่งท้องฟ้านั่นหมายถึงอะไรนั่นคือระดับที่เขาไล่ตามมาตลอดชีวิต แม้ว่าเขาจะลองสายเลือดสุดยอดจริงๆเขาก็น่าจะถูกดาวโจมตีอย่างไรก็ตามไม่มีทางที่ดาวดวงนี้จะปรากฏได้นอกเหนือจากการมีอยู่ของจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ อย่างไรก็ตามท้ายที่สุดนั่นคือราชาแห่งท้องฟ้าผู้ครองท้องฟ้าหากคุณมีสายเลือดดังกล่าวจริงๆท้องฟ้าทั้งหมดก็เป็นโดเมนของคุณเอง สัตว์ประหลาดวิญญาณหรือเผ่าพันธุ์ใดๆที่บินได้สามารถบูชาและกลายเป็นข้าราชบริพารของคุณเองต่อหน้าคุณเท่านั้น แต่เขาไม่เคยคิดเลยว่าสิ่งที่เขาไล่ตามมาทั้งชีวิตจะปรากฏในเหมยกงจือและยังคงหลอมรวมด้วยเลือดของตัวเอง ด้วยวิธีนี้นกฟีนิกซ์และนกยูงไม่ควรทะเลาะกัน แต่ควรร่วมมือกันตลอดมาเผ่าฟีนิกซ์และเผ่านกยูงได้ไปผิดทางแล้ว ผลกระทบและความตกใจขององค์การค้นพบนี้ต่อจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่อมตะนั้นยิ่งใหญ่มาก ดวงตาของเขาซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ การต่อสู้เพื่อราชาแห่งนกนับไม่ถ้วนกลายเป็นเรื่องตลก เผ่าอสูรนกยูงที่กดขี่ข่มเหงไม่ควรเป็นคู่ต่อสู้ แต่เป็นพันธมิตร สามารถเห็นได้จากการรวมกันของสองสายเลือดในเหมยกงจือหากกลุ่มฟีนิกซ์และเผ่านกยูงทำงานร่วมกัน พลังการต่อสู้จะเพิ่มขึ้นอย่างมากอย่างแน่นอน เมื่อจักรพรรดิปีศาจนกยูงปรากฏตัว เขาก็อยู่ในสภาพเผชิญหน้ากับตัวเอง และถึงกับสู้มากกว่าหนึ่งครั้ง ในเวลานั้นฉันไม่สามารถทำอะไรกับผู้หญิงที่สามารถแอบดูความลับได้ พออามาคิดดูแล้วจะเป็นอย่างไรถ้าได้รวมเป็นหนึ่งกับมันในครั้งนั้น มันสามารถปราบปรามจักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ได้หรือไม่ ชั่วขณะหนึ่งความคิดทุกรูปแบบยังคงปรากฏอยู่ในจิตใจของจักรพรรดิอสูรนกยูง และอารมณ์ของเขาก็ปะปนกันมากขึ้น เหมยกงจือผู้ซึ่งสายเลือดถูกระงับและไม่สามารถเดินหน้าต่อไปในทิศทางของวิวัฒนาการได้ ค่อยๆหลอมรวมเข้ากับรัศมีของเขาในเวลานี้ สายเลือดของฟีนิกซ์เพลิงอันเดดที่นั่งตรงกลางถูกจำกัดให้อยู่ในช่วงหนึ่งภายใต้การปราบปรามของจักรพรรดิอสูรอันเดดและถูกแยกออกจากการเปลี่ยนแปลงของเสือขาวของจักรพรรดิอสูรเสือขาว เพื่อไม่ให้ทั้งสองสายเลือดสัมผัสกัน เมื่อเหมยกงจือค่อยๆลืมตาขึ้นดวงตาของจักรพรรดิทั้งสามก็จ้องมาที่เธอ ในขั้นกลางของราชาอสูรยังคงเป็นเวทีกลางของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ที่มีสามสายเลือดระดับที่หนึ่ง ผู้นำตระกูลเจ้าเมืองเจ้าเมืองความเย่อหยิ่งแห่งสวรรค์และจักรพรรดิแห่งอนาคต มีรอยยิ้มตามธรรมชาติบนใบหน้าของจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ด้วยวิวัฒนาการของสายเลือดในตอนนี้สิ่งที่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีวันตายคิดเขาก็นึกถึงมันโดยธรรมชาติ จากนั้นเป็นต้นมาคาดว่าการเผชิญหน้าระหว่างเผ่าอสูรฟีนิกซ์และเผ่าปีศาจนกยูงจะหายไป ความเป็นปรปักษ์ระหว่างสองเผ่าจะถูกยกเลิกอย่างสมบูรณ์ บทที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหมยกงจื่อมองไปที่จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ จากนั้นจึงจ้องมองไปที่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัล ดวงตาที่สับสนเล็กน้อยของเขาก็ค่อยๆชัดเจนขึ้นเขาเดินจากท่านั่งเป็นท่าคุกเข่าและโค้งคำนับจักรพรรดิปีศาจอมตะผู้ยิ่งใหญ่ จักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่ตกตะลึงชั่วขณะหนึ่ง จากนั้นเขาก็ได้ยินเหมยกงจือกล่าวอย่างเคารพว่าเสี่ยวเหมยเห็นปู่ของเธอแล้ว คุณปู่จักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่ตกตะลึง และจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่ข้างๆเขาก็ตกตะลึงเช่นกัน ฉันได้ยินเหมยกงจือกล่าวต่อ ปู่ของฉันได้ถ่ายทอดเลือดของฉันและตั้งแต่นั้นมาฉันก็มีต้นกำเนิดของปู่ของฉันและฉันก็เป็นลูกหลานของปู่ของฉัน ปู่ของฉันและปู่ของฉันเป็นรุ่นเดียวกัน ดังนั้นเสี่ยวเหมยจึงจำได้เพียง คุณเป็นปู่ของฉัน ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมาบรรยากาศในห้องก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลเต็มไปด้วยความอิจฉาโดยธรรมชาติแล้วเขาคงไม่มีความคิดเห็นใดๆในขั้นต้นจักรพรรดิปีศาจอมตะผู้ยิ่งใหญ่อยู่ไกลจากเขามาก พูดตามตรงเขาเป็นมากกว่ารุ่นหลังเมื่อนี่คือลูกสาวของเขาเขาจำตัวเองไม่ได้แต่เขาจำจักรพรรดิอสูรอมตะได้ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่มีรสนิยมเล็กน้อย หลานสาวของข้าจะจำปู่ได้อย่างไร อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ตั้งใจจะหยุดสำหรับจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่อมตะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นกำเนิดสายเลือดถูกตัดออก จักรพรรดิอสูรอมตะนั้นยิ่งแปลกในใจของเขามากขึ้นไปอีก เมื่อมองดูเด็กสาวที่ประพฤติดีอยู่ข้างหน้าเขา ก็มีความรู้สึกอบอุ่นในหัวใจของเขา เป็นความจริงที่เถียงไม่ได้ว่ามันยากสำหรับกลุ่มมอนสเตอร์ฟีนิกซ์ที่จะให้กำเนิดลูกหลาน และยิ่งกลุ่มมอนสเตอร์ฟีนิกซ์แข็งแกร่งมากเท่าไหร่ การให้กำเนิดลูกหลานก็ยิ่งยากขึ้นเท่านั้น มันเป็นอัจฉริยะเมื่อตอนที่มันยังเด็ก แอลมันได้เกิดขึ้นในกลุ่มตั้งแต่วัยเด็ก และการฝึกฝนของมันได้รับการปรับปรุงตลอดทาง อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่สามารถให้กำเนิดลูกหลานของตนเองได้ แม้แต่รุ่นน้องที่พวกเขาปลูกฝังก็เป็นทายาทของเผ่าอื่นๆในสายเลือดอมตะ ในเวลานี้ฟังคำพูดของเหมยกงจือจู่ๆก็รู้สึกใช่หญิงสาวคนนี้สืบเชื้อสายมาจากสายเลือดของเธอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ความแตกต่างระหว่างสิ่งนี้กับลูกหลานของเธอเองคืออะไร จำตัวเองเป็นปู่และมีสายตรงหลานสาวก็ดูไม่เลวเหมือนกันนะ จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่อมตะลืมความโกรธก่อนหน้านี้ไปอย่างสิ้นเชิง ลุกขึ้นด้วยความคิดริเริ่มของเขาเอง และช่วยเหมยกงจือให้ลุกขึ้นจากพื้นดิน เด็กดีลุกขึ้นเผ่าปีศาจฟีนิกซ์ของเราไม่มีมารยาทมากนัก ความเหนื่อยล้าบนใบหน้าของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ดูเหมือนจะหายไป เขาสัมผัสได้ถึงความผันผวนของสายเลือดฟีนิกซ์ในเหมยกงจือ แอลมันก็เหมือนกับสายเลือดของเขาเองทุกประการ ลมหายใจความรู้สึกกอขอองค์การเชื่อมต่อทางสายเลือดทำให้เขาดูเป็นที่ชื่นชอบของเด็กหญิงตัวเล็กๆที่อยู่ข้างหน้าเขามากขึ้นเรื่อยๆ จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลเกือบจะลืมตาขึ้นแล้วเผ่าปีศาจฟีนิกซ์ประเภทใดที่ไม่มีมารยาทมากนักคุณกำลังเอะอะอะไรคุณเป็นคนที่เรียกร้องมารยาทมากที่สุดเป็นจานที่น่าดูจริงๆขอบคุณท่านปู่ที่ให้เลือดข้าเหมยกงจือกล่าวเบาๆเธอเพิ่งตื่นจากการตื่นของเธอทำไมเธอถึงคิดว่ารู้จักจักรพรรดิปีศาจอมตะที่ยิ่งใหญ่เป็นปู่ของเธอในมุมมองของจักรพรรดิอมตะนี่เป็นความกตัญญูที่เด็กมีต่อเขาแต่ในความเป็นจริงในหัวใจของเหมยกงจือมีความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณจากใครบางคนแม้ว่าถังซานจะไม่อยู่ที่นั่นแต่ด้วยความสัมพันธ์ระหว่างดาบอาชูราเขารู้สึกว่าร่างกายของเหมยกงจือเปลี่ยนไปหากมีอะไรผิดพลาดเขาสามารถช่วยแก้ไขได้ข้อเท็จจริงได้พิสูจน์แล้วว่าการหลอมรวมของสายเลือดฟีนิกซ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งสายเลือดของฟีนิกซ์เพลิงไม่ undead เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อเหมยกงจือไม่ต้องพูดถึงว่าทักษะเวทมนต์ของเนวาน่าสามารถปรับปรุงการเอาตัวรอดของเธอได้อย่างมากความพอดีของสองสายเลือดของฟีนิกซ์และนกยูงเพียงอย่างเดียวก็มีความสำคัญมากและสิ่งนี้ถังซานรู้จริงๆเพราะในร่างกายของเขาเขามีสายเลือดฟีนิกซ์เพลิงอมตะและแบรนด์สายเลือดนกยูงในเวลาเดียวกันเพียงแต่เขาไม่กล้าหลอมสองสายเลือดทั้งสองนี้ ตอนนี้เขามีสายเลือดสุดยอดสองสายแล้ว ถ้าเขาหลอมรวมอีกหนึ่งสายเลือด ไม่ใช่ว่าร่างกายของเขาจะรับไม่ได้ แต่เขากลัวว่าดาวจะไม่ทำงานต้องรอจนกว่าเขาจะเป็นจักรพรรดิในอนาคตจึงจะรวมร่างได้ จึงไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่เพราะในเวลานั้นแม้แต่เจ้านายของดาวในระนาบต่างๆก็ไม่สามารถกดขี่เขาได้เหตุใดดาบอาชูราจึงตัดที่มาของจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่อมตะนั่นไม่ใช่ผู้พิทักษ์อาวุธศักดิ์สิทธิ์หลักฐานในการปกป้องปรมาจารย์เครื่องมือศักดิ์สิทธิ์คือสิ่งที่คุกคามเจ้าของเกิดขึ้นแต่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่กำลังช่วยเหลือเหมยกงจือในขณะนั้นดังนั้นดาบเทวเทพอสูรจึงถูกกระตุ้นโดยพื้นฐานโดยถังซานโดยใช้ดาบตัดสินโดยเจตนาเพื่อตัดการเชื่อมต่อระหว่างต้นกำเนิดกับจักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่และนำต้นกำเนิดเหล่านี้ไปรวมกับเหมยกงจืออย่างรวดเร็วรวดเร็วแต่เนื่องจากต้นกำเนิดมากเกินไปถังซานจึงควบคุมดาบอาชูราจากระยะไกลดังนั้นเขาจึงไม่สามารถควบคุมได้ดีซึ่งนำไปสู่การปรากฏตัวขององค์การหลอมรวมสายเลือดของเหมยกงจือการหลอมรวมนี้อยู่ในช่วงเริ่มต้นและถึงแม้ว่ามันจะปรากฏขึ้นแทงซานก็ไม่ตื่นตระหนกแต่เขาเชื่อว่าจักรพรรดิมีวิจารณญาณที่ถูกต้องแน่นอนว่าภายใต้การปราบปรามของจักรพรรดิอสูรอมตะการรวมเลือดไม่ได้ปรากฏขึ้นจริงๆไม่มีสายเลือดที่ยอดเยี่ยมถือกำเนิดขึ้นสายเลือดสุดยอดนี้จะถูกหลอมรวมไม่ช้าก็เร็วแต่มันไม่เหมาะกับตอนนี้จริงๆและเราจะพูดถึงเรื่องนี้เมื่อเรากลับไปเหนือทะเลมีโอกาสถังซานต่างหากที่นับจักรพรรดิอสูรอมตอถอได้จริงๆเขานับคนอื่นๆแล้วเขาจะไม่ดึงจักรพรรดิปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดขึ้นรถได้อย่างไรการรับรู้นี้เขาบอกเธอเมื่อเหมยกงจือเพิ่งตื่น ด้วยการสนับสนุนของจักรพรรดิปีศาจอมตะ ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ที่จะย้ายเมืองเคอรี่ในอนาคต นอกจากนี้ยังสามารถซื้อเวลาให้กับถังซานและเหมยกงจือได้จนกว่าปีกของพวกมันจะแข็งจริงๆเหมยกงจือไม่มีอะไรจะขัดแย้งกับคำแนะนำของแทงซานการรวมเลือดของนกฟีนิกซ์ที่ยังไม่ตายทำให้เธอรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเธอ ดูเหมือนว่าเธอจะเสร็จสิ้นการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง การตื่นขึ้นนี้เองเหมือนกับนิพพานของนกฟีนิกซ์ทำให้เธอรู้สึกได้ประโยชน์มหาศาล จักรพรรดิอสูรอมตะโดยธรรมชาติแล้วไม่ทราบถึงความลึกลับ และกล่าวอย่างอบอุ่นว่า คุณไม่จำเป็นต้องขอบคุณฉันเดิมทีคุณเป็นสมาชิกของเผ่าฟีนิกซ์ของเราและโดยธรรมชาติแล้วคุณควรกลับมา ตระกูลของเราต้องการลูกที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน เหมือนคุณฉันเพิ่งตื่นคุณน่าจะสัมผัสได้ถึงกระบวนการนี้ มีบางสิ่งที่ฉันต้องบอกคุณ ครับ เหมยกงจือตอบอย่างเคารพ จักรพรรดิอสูรอมตะกล่าวอย่างเคร่งขรึม ก่อนอื่นเมื่อคุณฝึกฝนทุกวันและพยายามใช้สายเลือดของคุณ คุณต้องรักษาระยะห่างระหว่างการเปลี่ยนแปลงที่เป็นอมตะกับการเปลี่ยนแปลงของนกยูง เป็นการดีที่สุดที่จะใช้เสือขาว การเปลี่ยนแปลงถูกแยกออกต่อจากนี้ไปอย่าให้โลหิตของนกฟีนิกซ์และนกยูงมาบรรจบกัน เพราะเมื่อรวมกันแล้วมีแนวโน้มว่าจะทำให้เกิดวิวัฒนาการ วิวัฒนาการนี้นำท้องฟ้าที่คุณไม่สามารถทนได้ เมื่อคุณได้เป็นจักรพรรดิฉันจะทำเองสำหรับคุณผู้พิทักษ์ดูสิว่าคุณสามารถมีสายเลือดสุดยอดนี้ได้จริงหรือไม่ ถ้าสำเร็จอนาคตของคุณจะเป็นจักรพรรดิองค์แรกในประวัติศาสตร์ของสำนักบรรพบุรุษของเรา แต่ความเสี่ยงก็จะสูงมากเช่นกัน และจะกำหนดระยะเวลาที่แน่นอน ดูและดูว่ามันพยายามจริงๆหรือไม่ ประการที่สองเกี่ยวกับการปลุกสายเลือดฟีนิกซ์ของคุณ คุณต้องเก็บเป็นความลับหนึ่งคือการหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลงในเผ่าสัตว์ประหลาดนกยูง และปฏิเสธคุณในฐานะผู้เฒ่าอย่างไรก็ตามคุณเพิ่งสรุปงานของคุณสำเร็จและคุณยังอยู่ในเมืองเคอรี่ไม่มั่นคง เราต้องรักษาตำแหน่งก่อนอย่ารีบเร่งที่จะปลูกฝังสายเลือดของเรา จากราชสำนักเราต้องปกปิดด้วยว่าท่านดีพออยู่แล้ว หากพบว่ามีสายเลือดที่สามบวกกับเธอมันยังคงเป็นอัตลักษณ์ของมนุษย์ และฉันเกรงว่ามันจะนำมาซึ่งปัญหาที่ไม่จำเป็นมากมาย นี่คือสิ่งที่เราไม่อยากเห็น เหมยกงจือพยักหน้า จักรพรรดิอสูรอมตะกล่าวว่า หลังจากกลับมาแล้วจัดการเมืองเคอรี่ให้ดีและฝึกฝนให้หนักขึ้นให้ดียิ่งขึ้นไปอีก และพยายามไปให้ถึงระดับจักรพรรดิโดยเร็วที่สุด แต่ในกระบวนการบ่มเพาะเจ้าอย่ารีบร้อนเกินไปถ้าอยากเป็นจักรพรรดิการสะสมสำคัญมากอย่าเลยดูเหมือนว่าตอนนี้คุณพัฒนาเร็วมาก แต่เมื่อเทียบกับจักรพรรดิตัวจริง ยังมีสะสมอีกนับไม่ถ้วนหากสะสมไม่เพียงพอจะมีที่ว่างน้อย เติบโตในอนาคตแต่คุณมีสามสายเลือดตราบใดที่คุณสะสมเพียงพออนาคตคุณต้องสามารถเป็นจักรพรรดิที่มีอำนาจมาก